สวัสดีค่ะ รายการใจเขาใจเรากลับมาอีกครั้งนะคะ กับ อี พี ที่ห้าค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้ถึงวิธีจัดการกับความโกรธกันค่ะ มีใครเคยรู้สึกว่าเราโกรธมากๆ หรือโมโหมากๆ จนแสดงออกทางพฤติกรรมไปแบบไม่ได้ตั้งใจไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการขว้างปาข้าวของหรือว่าทุบโต๊ะนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการที่เราพูดจาตะคอกใส่คนอื่น พูดไม่ดีใส่คนอื่น หรือตะโกนใส่คนอื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีความโกรธมากๆนะคะ จริงๆต้องบอกว่าอารมณ์โกรธกับมนุษย์นะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคู่กันได้นะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยยังมีสมองเกี่ยวกับอารมณ์ทำงานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราโกรธก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าปัญหาก็คือถ้าเราปล่อยให้ตัวเองโกรธแล้วก็แสดงออกพฤติกรรมความโกรธที่มันรุนแรงอะค่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะมีโอกาสมีปัญหาสุขภาพมากกว่าคนอื่นค่ะ อย่างเช่นโรคความดัน โรคหัวใจนะคะ อันนี้คือปัญหาสุขภาพที่ตามมาเมื่อเราปล่อยให้ตัวเองโกรธมากๆนานๆค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รายการใจเขาใจเราอยากจะมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็คือเทคนิคการจัดการกับอารมณ์โกรธของเราค่ะ มาดูกันว่าเราจะสามารถจัดการกับความโกรธหรือว่าอารมณ์โกรธที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ยังไงกันบ้างค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ให้ลองโฟกัสที่ลมหายใจของเรา แล้วก็ลองควบคุมมันดูค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีความโกรธนะคะ แทนที่จะตะโกนออกไปตะคอกออกไปหรือว่าขว้างปาข้าวของอะค่ะ ให้ลองฝึกหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกยาวๆค่ะ โดยที่ใช้สติที่มีทั้งหมดตอนนั้นนะคะ โฟกัสที่ลมหายใจของตัวเองอย่างเดียวเลย ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ วิธีการที่เราทำแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เราดึงสติของเรากลับมาได้มากขึ้นค่ะ โดยที่ไม่ปล่อยให้คนอื่นมาควบคุมหรือว่านำทางอารมณ์ของเราได้ง่ายๆค่ะขั้นที่สองนะคะ ให้คลายกล้ามเนื้อออกให้หมดค่ะ เราต้องลองสังเกตตัวเองดูว่าเวลาเราโกรธอะค่ะ เรามีการเกร็งกล้ามเนื้อโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำมือแน่นหรือว่าขบฟันกัดกรามแน่นๆนะคะ อันนี้คือพฤติกรรมทางกายแล้วก็อาการทางกายที่เกิดขึ้นเวลาเรามีความโกรธมากๆนะคะ ให้เราค่อยๆรีเซ็ตตัวเองค่ะ คลายกล้ามเนื้อออกให้หมดนะคะ จะได้เป็นการลดความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากความโกรธได้ค่ะ ขั้นที่สามนะคะ ให้ระบายความโกรธออกมาค่ะ พอเราเริ่มอารมณ์เย็นลงแล้วหายใจนิ่งมากขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ให้ลองหาคนที่เราสามารถพูดคุยด้วยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ ระบายความโกรธนั้นออกไปให้เขาฟังนะคะ หรือว่าเราสามารถเขียนโน้ตแล้วก็เขียนบันทึกเพื่อระบายความโกรธได้เหมือนกันนะคะ โดยที่ให้สังเกตดูว่าสาเหตุที่ทำให้เราโกรธอะค่ะคืออะไร เราต้องรู้ตัวว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เราโกรธนะคะ เราจะได้รู้ว่าความโกรธนั้นอะมันสมเหตุสมผลไหม แล้วสุดท้ายเราควรจะจัดการกับมันยังไงค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ ให้ลองสมมุติว่าความโกรธเนี่ยมันอยู่ในบริบทอื่นค่ะ สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเราจับมันไปอยู่ในบริบทอื่นที่ไม่ใช่ณสถานการณ์ที่เราโกรธได้อะค่ะ จะดีมากเลย เพราะว่าการที่เราสามารถจับความโกรธไปไว้ในบริบทอื่นได้เนี่ยจะช่วยทำให้เราคิดอย่างมีเหตุผลแล้วก็ใช้อารมณ์น้อยลงค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติว่าตอนนี้เรากำลังโกรธอยู่ใช่ไหมคะ ลองนึกดูว่าพรุ่งนี้เราจะยังโกรธเรื่องนี้อยู่ไหม ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเราก็อาจจะยังโกรธอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าความโกรธมันก็น่าจะลดน้อยลงใช่ไหมคะ แล้วก็ลองคิดดูว่าในสัปดาห์หน้าหรือในเดือนหน้าเนี่ยเราจะยังโกรธเรื่องเดิมอยู่หรือเปล่า จริงๆแล้วก็เป็นไปได้มากๆเลยว่าเราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าเราโกรธอะไรอยู่นะคะ การที่เราจับความโกรธมาตรวจสอบดูแบบนี้ แล้วก็เอาให้มันไปอยู่ในสถานการณ์อื่นดูอะค่ะ เป็นการที่ช่วยให้เราเนี่ยออกห่างจากความโกรธได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ให้มันกัดกินเราหรือว่าควบคุมเราค่ะ ประเด็นสำคัญก็คือว่ามนุษย์เราสามารถมีความโกรธได้นะคะ แต่ว่าเราต้องแสดงออกแล้วก็จัดการมันให้เหมาะสมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแสดงออกไม่เหมาะสมเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือเราก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาอย่างที่แจ้งไว้ข้างต้นนะคะ อย่างเช่นความดันหรือว่าโรคหัวใจค่ะ หรือว่าเราอาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราแสดงออกไปแบบก้าวร้าวอะค่ะ เราก็อาจจะเสียภาพพจน์หรือว่าขัดความน่าเชื่อถือได้ค่ะอยากให้ทุกคนลองเอาสี่ขั้นตอนนั้นไปฝึกกันดูนะคะ จริงๆแล้วการที่เราฝึกสี่ขั้นตอนนั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่โกรธอะไรเลยในชีวิตนี้ไปอีกตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่ามันจะช่วยฝึกให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้น แล้วก็สามารถจัดการกับอารมณ์โกรธของตัวเองได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอให้โกรธมากๆแล้วค่อยหยิบมันมาใช้ก็ได้นะคะ ต่อให้เป็นความโกรธเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ก็สามารถฝึกสี่ขั้นตอนนั้นได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราสามารถหยิบมันมาใช้ได้ง่ายขึ้นในอนาคต แล้วก็จัดการความโกรธได้ดีขึ้นค่ะ เรามาลองฝึกจัดการกับอารมณ์โกรธของเราให้เป็นนะคะ ก่อนที่อารมณ์โกรธนั้นจะเป็นฝ่ายควบคุมเรากันเถอะค่ะ สำหรับ อี พี ถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามรายการใจเขาใจเรากันต่อด้วยนะคะ